จุงกะสวัสดีนุแม่ซัมไซไงในไงกระมองกระไมทักทายเป็นภาษากูยนะครับพี่น้องจุงกะแปลว่าสวัสดีทักทายกระบอกกระไมไงเนี่ยก็วันที่1 มกราคม 2565 เป็นวันปีใหม่ของปี 65 ครับวันนี้ปีนี้เราก็จุงกะนุแม่ซัมไซได้ไงในให้จะทำคลิปที่จะสวยงามอยากให้แฟนๆอยากให้ทุกๆคนมีความสุขความเจริญส่งความสุขครับเดี๋ยวเราจะไปถามความคิดกับเด็กผู้ใหญ่แถวๆนี้ว่าเขาส่งอวยพรกันยังไงกันบ้างครับนะครับ เดี๋ยวตามลุงแมวมาครับว่าลุงแมวจะพาไปทำอะไรกันนะครับที่ว่าภาษากุ้ยต้นที่หัวเราะไงในเพียวจีว่ากิจกรรมปีใหม่จะออนกุยเทากุยเกนเอาอวยพรคำปีใหม่ออนออฟเซนซายอย่างเดิมนะครับเซนซายครับเดี๋ยวต้นลุงแมวเจ้าครับเดี๋ยวลุงแมวเพียววงจีนะ
ปีใหม่แล้วก็ออนโซเซออมปอกอนเจ้าเจ้าทั้งกรุงเทพกรุงไทยอย่าอ่อนอัดอ่อนยากบัวจ้าเวียเทียเกิดเด้อกอนเจ้าเอ้ยเครานะ
ออนโซเซให้ก็ออฟบาออนเจริญก้าวหน้าออนพี่แมวก็อายุยืนยืนสุขภาพแข็งแรงครับครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ออนโชคดี
นุแม่
ครบนุแม่แซมทรายครบนะเด้อในปีใหม่แล้วออนมั่งมีสีสุขคิดอะไรให้ได้อย่างนั้น
โอเคครับ <laughs> ไปวันซากุกับดอกล้อไทย
สาธุติดแม่เจ้าโสอนเจริญก้าวหน้าการงานปี64เป็นอย่างนั้น ปี65สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ยีเดียดจันไรน้องอายุมันเนี่ย
อายุ50แล้วย่าง50แล้ว50 ปี
50 ปีไอ้มันมวยเส
ครับมันมวยครับ
ไอ้ตกศูนย์แต่เองต้องจีเพิ่มบารมีบีเด้อ
โอเคครับสาธุครับขอบคุณครับว่าหมูว่า
ว้าว
ภาษากุยว่าละเถิน
ตอนนี้ก็ออนกับความสุขความเจริญครบนะนะครับทรงไอปีใหม่ปี 2565 ก็ออนครบนะจงมีแต่ความสุขเจริญนะครับจุงปะนุเมสุภานุเมสุภาครับภาษากูยครับภาษากูยครับภาษาไทยแล้วก็ว่าโชคดีมีสุขปีใหม่เด้อครับสวัสดีครับขอบคุณครับ